ฮุนมาเนตชิงประกาศ ประชุม JBC ไม่คุยปม 4 จุดพิพาท พร้อมยื่นศาลโลกทันที นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวฮุนมาเนตซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 1.7 ล้านคน ระบุถึงท่าทีอย่างชัดเจน ก่อนการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC ซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ว่า กัมพูชาจะไม่หารือประเด็นข้อพิพาทใน 4 พื้นที่ชายแดนกับฝ่ายไทย ได้แก่ ปราสาทตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ด ตาควาย และบริเวณช่องบกมุมไบ นายกรัฐมนตรีกัมพูชาระบุว่า ประเด็นทั้ง 4 จะถูกนำเข้าสู่กระบวนการของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ไม่ว่าจะได้รับความเห็นชอบจากฝ่ายไทยหรือไม่ โดยกำหนดว่าจะยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนี้ หากฝ่ายไทยปฏิเสธหรือไม่ตอบรับในการประชุม JBC กัมพูชาได้ตัดสินใจที่จะส่งประเด็นชายแดนใน 4 พื้นที่ดังกล่าว ไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ หากไทยไม่ให้คำตอบ กัมพูชาจะยื่นคำร้องฝ่ายเดียว ฮุนมาเนตระบุอย่างหนักแน่น พร้อมกันนี้ยังย้ำว่าประเด็นการเปิดปิดจุดผ่านแดนตามแนวชายแดนก็จะไม่ถูกหยิบยกในการประชุม JBC เช่นกัน เพราะไม่อยู่ในขอบเขตอำนาจของคณะกรรมาธิการ โดยกล่าวโทษว่าเป็นฝั่งไทยที่เริ่มปิดด่านฝ่ายเดียวตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน และหากฝ่ายไทยต้องการให้สถานการณ์กลับสู่ปกติ ก็ต้องเปิดกลับเอง โดยไม่ต้องรอการเจรจาใด ๆ กัมพูชาไม่ได้เป็นผู้ก่อปัญหา ดังนั้นกัมพูชาไม่ควรเป็นผู้ยุติปัญหานี้ก่อน ใครเริ่มก่อนก็ต้องจบก่อน ฮุนมาเนตกล่าวอย่างแข็งกร้าว